สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวเลนส์ Nikon 40 f2 นะครับ ตัวนี้เลยนะ ติดอยู่กับกล้อง Z63 อยู่นะครับ ตอนนี้ ก็หน้าตาดูดีนะ นี่พอติดกับกล้องนะครับ หน้าตาแบบนี้ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาเลนส์ออกมาดูก่อน มาดูเรื่องของ Build Quality กับตัวสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ ไปอยู่ที่อื่นก่อนนะลูกนะ โอเค เลนส์ Nikon นะครับ Z 40 f2 ตัวนี้เป็นเลนส์ full frame นะครับ ติดกับกล้อง full frame แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปใช้กับพวก Z50 หรือว่า ZFC อย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าตัวเลนส์เนี่ย focal length มันจะเปลี่ยนไปเป็น 60 นะครับ ถ้าดูจากภายนอกเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกที่แบบทำมาดูดีอ่ะ ไม่ได้ดูเรารู้สึกว่าแบบ มันเป็นแบบกากๆอะไรเงี้ย ก็ดูแล้วแบบโอเคนะ กับราคาที่ ไม่ได้แพงมาก อ่ะ ลืมบอกราคานะครับ ราคาเนี่ย ราคาเต็มอยู่ที่ 10,900 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นที่ทาง Zoom Camera เนี่ยจะขายอยู่ประมาณ 9,900 นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ตัวนี้มันก็จะมีอีกซีรีส์หนึ่งเป็นซีรีส์ SE นะครับ ก็คือแบบ Special Edition นั่นแหละ มันจะดูวินเทจกว่านี้ครับ ก็จะติดกับพวกกล้อง ZFC หรือว่า ZF นะครับ ก็จะดูแบบดูเท่ขึ้นนะ แต่ว่าตัวนี้ผมก็เอามาใช้กับ Z63 ก็เลยซื้อเป็นแบบนี้มานะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย ไม่มีสวิตช์ปรับ AF MF นะครับ รอบๆนี่ไม่มีเลย มีแค่วงแหวนตัวนี้วงแหวนเดียวก็คือเป็นวงแหวนปรับโฟกัสนะครับ หรือว่าเราจะเอาไปใช้เป็นวงแหวนที่ปรับพวก F หรือว่าปรับ ชดเชยแสงก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วไปตั้งที่กล้องเอานะ ตัวนี้ทำได้นะครับ ตัวเมาส์เลนส์เป็นเมาส์พลาสติก อันนี้เสียดายมากเลย น่าจะเป็นเมาส์เหล็กมานะครับ แล้วก็หน้าเลนส์นะครับ ฟิลเตอร์ขนาด 52 มิลนะครับ ไม่ได้ใช้แบบว่าเล็กไปหรือว่าใหญ่ไปนะ ก็หาซื้อไม่ยากนะครับตัวนี้ ทีนี้ตัวเลนส์เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ 170 กรัมนะครับ ก็คือไม่ได้หนักนั่นแหละ ค่อนข้างเบาเลย คือติดกล้องไปเหมือนไม่ได้ติดอ่ะ <laughs> ค่อนข้างเบามากๆครับ มีกลีบรูรับแสงอยู่ 9 กลีบนะ ก็ให้ bokeh ที่กลมนะครับ แล้วก็ตัว โฟกัสเนี่ยสามารถโฟกัสได้ใกล้สุดที่ 0.29 นะครับ 0.29 เมตร หรือว่า 29 เซนนะครับ ก็ close up ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ทำให้อัตราขยายมันอยู่ที่ประมาณ 0.17 นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าจะเป็นแบบ macro อ่อนๆ และอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าโฟกัสได้ใกล้อยู่ แล้วก็มอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์ SGM นะครับ ก็เป็นมอเตอร์ที่ เงียบแล้วก็เร็วนะครับ stepping motor ที่เรารู้จักกันนั่นแหละ คือต้องบอกว่าเลนส์ระยะ 40 เนี่ย มันไม่ได้เป็นเลนส์ที่ เขาเรียกอะไร ไม่ได้เป็นเลนส์ที่แบบว่า popular อะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 35 ใช่ไหม ที่เราจะใช้กันบ่อยๆ แล้วก็ 50 ที่เราใช้แบบเป็นประจำที่เราจะเห็นนะครับ แต่ว่า 40 เนี่ยมันจะเป็นระยะที่อยู่ตรงกลางเนาะ ก็ อาจจะไม่ได้แคบไปถึง 50 แล้วก็ไม่ได้กว้างไปถึง 35 เป็นระยะกลางๆ คือหลังๆมาก็จะรู้สึกว่ามีหลายๆเจ้าที่ใช้เลนส์ตัวระยะประมาณนี้มากขึ้น อย่างเช่น Ricoh เนี่ยก็ทำออกมาเป็นระยะ 40 ถูกไหมฮะ เหมือนค่อนข้างที่จะเน้นไปทาง street หรือว่าแบบการท่องเที่ยวทั่วไปมากกว่านะ ก็ผมใช้เลนส์ตัวนี้ในการเดินเล่นๆ <laughs> เดินเที่ยวติดกล้องเป็นประจำนะครับ อย่างเช่นแบบไปคาเฟ่หรือว่าบางทีไปงานแต่งเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วเราก็แบบติดตัวนี้ไปตัวนึงเบาๆ แบบถ่ายเล่น snap snap กับพวกแขกหรือว่าเพื่อนๆเรานะครับ ก็ โอเค ไม่ได้แย่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูผล test เล็กๆน้อยๆแล้วกัน ผมไม่ได้ test อันนี้มาแบบว่าจริงจังมากนะ คือต้องบอกว่าเลนส์ตัวนี้มันเป็นเลนส์ราคาไม่ได้แพงนะครับ คือประมาณ 9,900 แล้วก็มือ2เนี่ยก็อยู่ประมาณ 5-6,000 อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเป็นเลนส์ประหยัด ตัวหนึ่งใน full frame ของ Nikon นะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่เราซื้อมาใช้เนี่ยเราคงไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องคมตาแตกแบบมีดกรีดอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้ใช่อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ CA LoCA รวมถึงพวกขอบมืดเนี่ยมันก็มีบ้างอยู่แล้วในเลนส์แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันคร่าวๆเนาะ ผมต้องขอขอบคุณทาง SNP Market ที่สนับสนุนคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับ SNP Market เนี่ยเป็นทั้งผู้รับซื้อแล้วก็จำหน่ายกล้องเลนส์และอุปกรณ์มือสองนะ รวมถึงให้บริการเช่ากล้องเลนส์ไมค์สำหรับการทำงานหรือการท่องเที่ยวนะครับ หากใครที่สนใจจะดูสินค้าสามารถเข้าไปดูทั้งทางหน้าเพจ หรือว่าทางเว็บไซต์ รวมถึงทาง Line Open Chat นะครับของทางร้าน จะมีการอัปเดตสินค้าอยู่เรื่อยๆนะครับ หรือใครอยากเข้ากลุ่มเพื่อมาพูดคุยเมาส์มอยเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ก็ทำได้เช่นกันครับ การ autofocus ของเลนส์ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเลนส์ตัวนี้มันใช้ Stepping Motor นะ หรือมอเตอร์ STM ที่เรารู้จักกันนะครับ คือการโฟกัสเนี่ยจะเงียบมาก แล้วก็ค่อนข้างรวดเร็ว คือแตะปุ๊บไปปั๊บ แตะปั๊บไปปุ๊บ อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็การโฟกัส tracking ของตาคน อย่างเช่นเราไปคาเฟ่ เราไปถ่ายผบ.อะไรเงี้ย ก็คือว่าทำงานได้ดีนะครับ แต่ว่า ในการโฟกัสที่แบบว่าผ่านมีการแบบเดินเข้าเดินออกเร็วๆเนี่ย มันก็อาจจะมีการวืดวาดบ้าง หรืออย่างบางทีผมยื่นหน้าเข้าไปเล่นๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ออกมาบางทีมันก็จะวืบมาค่อยๆกลับมาอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็เป็นเลนส์ที่ราคาไม่ได้แพงมากก็คือต่ำหมื่นเนาะ การโฟกัสก็ทำได้ดีแล้วแหละครับในเลนส์ราคานี้นะ อาจจะไม่ได้เอาไปใช้แบบ full อะไรขนาดนั้น แบบว่าเอาไปทำร้ายทารุณอะไรน้องขนาดนั้นนะครับ ในส่วนของ CA นะ หรือว่าขอบม่วงนะครับ ที่เราใช้เรียกกันเนี่ย ก็ผมลอง test มาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือที่ f2 เนี่ย จะเห็นว่ามันมีขอบม่วงอยู่บ้างนะครับ ก็เป็นปกติของเลนส์ f กว้าง แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมาก ก็อาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดมามากมายขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น ที่ f ประมาณ 5.6 ก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าขอบม่วงมันหายไปเยอะมากจนแบบใช้งานได้เลย หรือว่าถ้าเป็นที่ f8 เนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ ขอบม่วงแทบจะไม่เห็นแล้ว อย่างที่ว่าเลนส์ตัวนี้พอด้วยความที่เป็น 40 f2 เนี่ยการเอาไปใช้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ portrait เรื่องของเที่ยวทั่วไปคาเฟ่ street การที่แบบจะไปนั่งจับผิดสังเกตอะไรเรื่องของ CA อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็นเรื่องสำคัญอะไรมากมายนักนะครับ เพราะว่าตัวเลนส์มันก็ทำออกมาได้โอเคอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของขอบมืดนะครับ เจ้าเลนส์ตัวนี้เนี่ยก็มีขอบมืดอยู่ประมาณหนึ่งที่ f2 นะ อันนี้ผมลองถ่ายที่ f2 แล้วก็โฟกัสไปที่ Object นะครับ แล้วก็ให้ฉากหลังเนี่ยมันเป็นสีขาวๆหน่อย แต่จริงๆห้องผมมันเป็นสีเทาเนาะ ก็อาจจะได้สีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดฟังก์ชันนะครับ Auto พวก Vignette Compensation อะไรเงี้ยก็ปิดหมด จะไม่ต้องให้มันแก้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวที่ f2 เนี่ยมันก็จะมีขอบมืดอยู่บ้างนะครับ พอปรับไปที่ f4 ก็คือแทบจะหายไปหมดแล้ว พอกลับไปที่ 5.6 หรือ f8 เนี่ยก็คือไม่เห็นเลย ผมว่าก็แก้ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันว่าเลนส์ f2 <laughs> บางทีเราก็ใช้กัน f2 เนี่ยแหละ เต็มที่ก็ f4 f 5.6 อะไรเงี้ย คงไม่ได้ไปถึง f8 อะไรขนาดนั้นนะครับ ยกเว้นแต่ว่าไปถ่ายสถาปัตยกรรมไปถ่ายอะไรเงี้ยที่แบบไปถ่ายเที่ยวเห็นตึกเห็นอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะต้องปรับไปเพื่อให้ภาพมันชัดทั้งภาพเนาะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ ไม่แย่เลย สำหรับ LoCA นะครับ หรืออาการขอบเขียวอะไรเงี้ยที่หลุดออกจากโฟกัสเนี่ย คือต้องบอกว่าเลนส์ตัวเนี้ยก็มีประมาณนึงเหมือนกันนะครับ มีอยู่ประมาณนึง อันนี้ผมลองถ่ายเจ้ากล้อง Sony นะครับ กับเลนส์ 20-70 นะ คือเราจะเห็นว่ามันมีความขาวที่ตัวเขาเรียกอะไร ตัวอักษรนะครับของเลนส์ แล้วก็ความดำของตัวผิวนะครับของผิวเลนส์ แล้วก็เราจะเห็นว่าในจุดที่มันเอาโฟกัสไปเนี่ย มันจะขึ้นเขียวๆนะครับ เป็นตัวอักษรเขียวๆติดเบอร์นะครับ แล้วก็พอปรับไปที่ F ต่างๆ เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันดีขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่า f2 เนี่ยจะค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้จับสังเกตไม่ได้ซูมจับผิดอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากมายนะครับ อันนี้ก็ใช้กันอย่างสบายใจแล้วกัน ผมคิดว่าด้วยเลนส์ราคานี้มันไม่ได้แบบ perfect optic อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ bokeh เนี่ย ผมก็จะ test ที่แค่ f2 นะ เพราะว่าเวลาเราใช้แล้วเราอยากจะเบลอเนี่ย ยังไงก็ต้องใช้ f2 อยู่แล้วถูกไหม bokeh เนี่ยก็ออกมากลมดีนะครับ เพราะว่าด้วยไดอะแฟรมกีบรูรับแสง 9 กีบเนี่ยก็ทำให้ bokeh มันค่อนข้างกลมอยู่แล้ว แล้วก็มีความนุ่มนะ ผมคิดว่าใช้ได้เลย ดูหวานๆดีนะครับ bokeh ตัวนี้ดูหวานๆนุ่มๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าแข็งกระด้างอะไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมว่าเอาไปถ่าย portrait ก็ดีนะ เพราะว่าด้วยความที่เลนส์มันไม่ได้วายมาก คือบางคนอาจจะเห็นรู้สึกว่า 35 มันวายมาก แล้วก็ 50 ก็แคบไป พอมาใช้ 40 ก็กลายเป็นระยะที่แบบ ระยะมันค่อนข้างโอเค แล้วก็ไม่กว้างไป ไม่แคบไป เป็นระยะกลางๆนะครับ ในส่วนของความคมกับการเก็บรายละเอียดนะครับ เลนส์ 40 f2 ตัวเนี้ยก็เก็บรายละเอียดมาค่อนข้างดีนะ อาจจะไม่ได้เก็บแบบแยกเส้นผมเป็นเส้นๆ แยกใบไม้เป็นใบๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันเพียงพอกับการใช้งานทั่วไปแน่นอนนะครับ เลนส์ตัวนี้ก็ ใช้เป็นประจำ <laughs> ก็รู้สึกว่าคมดีนะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันแย่ ส่วนเรื่องของ character เนี่ยก็ดูแบบมีความวินเทจอ่อนๆนะครับ ในเรื่องของ bokeh หรือว่าในเรื่องของภาพรวมของเลนส์อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า ทำได้ดีนะ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ทำได้ดี แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายนะครับ ในส่วนของ Ghost กับ Flare นะครับ เท่าที่ผมลองเอาไปถ่ายย้อนแสงนะ ถ่ายแบบถ่ายผบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าเลนส์ตัวนี้มันไม่ได้แบบ ย้อนแล้วมันรายละเอียดมันหายไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะรู้สึกว่า มันก็ฟุ้งๆหวานๆดีนะครับ แล้วก็ตัว Ghost กับ Flare เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเส้นสายพุ่งออกมานะ มันจะเป็นก้อนกลมๆนิดนึงอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้สังเกตก็อาจจะไม่เห็น จริงๆมันขึ้นอยู่กับว่า เราถ่ายแบบมุมไหนของแสงอะไรเงี้ย มันก็จะเห็นมากน้อยต่างกัน ก็รูปที่ให้ดูตอนนี้ครับ ก็เรียกว่า ผมค่อนข้างชอบนะ ถือว่าเลนส์ตัวนี้มันเก็บรายละเอียดในเรื่องของการย้อนแสงได้ค่อนข้างดีเลยครับ หลังจากที่ได้ใช้เลนส์ตัวนี้มาเป็นระยะเวลาประมาณครึ่งปีเนี่ย ต้องเรียกได้ว่ามันถือว่าเป็นเลนส์ที่ผมใช้บ่อยที่สุด แล้วก็ติดกล้องนานที่สุด <laughs> คือถ้าไม่ได้แบบว่าไปเดินเขาเรียกอะไรไปเดินแบบภูเขาอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้ติดเลนส์ตัวนี้ไปในช่วงที่แบบช่วงเดินอะเนาะ อาจจะเป็น 14-30 หรือว่า 24-120 เพื่อแบบจะซูมอะไรเงี้ย แต่ว่าในการใช้งานทั่วไปในเมือง หรือว่าการไปเที่ยวคาเฟ่ต่างๆอะไรเงี้ย ตัวนี้คือเลนส์ที่ผมใช้ติดกล้องตลอดเลยนะครับ ก็เป็นเลนส์ที่ผมชอบแล้วก็เบามากๆ แต่ว่าถ้าให้ไม่ชอบสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของตัว นี้เลยนะครับ คือเป็นเมาส์พลาสติก คืออันเนี้ยรู้สึกเสียดายมากที่ Nikon ทำแบบนี้นะครับ จริงๆเมาส์พลาสติกมันก็อาจจะไม่ได้แย่ คือถ้าใครที่เคยใช้กล้องแบบก่อนๆนะพวก DSLR อะไรเงี้ย หรือว่า Canon ตัว 50 STM ตัวเก่าเนี่ย มันก็เป็นเมาส์พลาสติกเหมือนกันนะ คือมันไม่ได้พังง่ายๆขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่ามันรู้สึกแบบ นิดนึงอ่ะ รู้สึกคาใจว่าทำไมถึงต้องใช้เมาส์แบบนี้ด้วยในยุคนี้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยจริงๆมันเพิ่มอีกสักนิดนึง เป็นอีกสักพันก็ได้มั้ง ได้ไหมวะ เพิ่มอีกสักพันนึงเพื่อที่แบบให้ราคามันกลายเป็นสัก 10,900 แล้วก็ได้เมาส์เหล็กมา ผมว่ามันน่าจะโอเคกว่านะ อันนี้มันดูแล้วมันรู้สึกแบบ เสียดายนะครับ รู้สึกเสียดายมากกว่า ข้อเสียเดียวที่ผมรู้สึกกับเลนส์ตัวนี้ก็คือแค่เรื่องนี้แหละ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ลองหาซื้อ นะครับ มาใช้ดู ผมว่าจะเป็นเลนส์ที่ทุกคนน่าจะอยากใช้ติดกล้องกันแน่นอนนะครับ โอเค ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่